คนค้นดวง ย่อยฮวงจุ้ยให้เป็นเรื่องง่าย ด้วยตัวคุณเอง
ภาพรวมเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ธาตุดินหยาง ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะพบกับความยากลำบาก ความเสียหายในเรื่องของเงินเงินทองทองทำให้เกิดความวิตกกังวลครับควรประคับประคองแล้วก็รักษาสถานการณ์ไว้นะครับ อย่าเพิ่งทำการสิ่งใด ทำสิ่งที่รับผิดชอบอยู่ในปัจจุบันให้ดีก่อนนะครับ การเริ่มต้นในเดือนนี้ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งครับ โดยเฉพาะสิ่งที่ทำผิดกฎหมายกฎระเบียบ ระวังจะถูกลากเข้าไปให้พัวพันเกี่ยวกับเรื่องของคดีความครับ อย่าเพิ่งคาดหวังกับสิ่งต่างๆในระยะนี้ แม้ว่าจะมีผลงานที่โดดเด่น หรือว่ามีผลประโยชน์ที่น่าเย้ายวนใจครับ จะมีคู่แข่งที่ซุ่มรออยู่ ธาตุดินหยิน เดือนนี้จะมีโอกาสต่างๆ เข้ามาให้เลือกนะครับ ให้ใช้สติอย่างรอบคอบในการที่จะเลือกรับโอกาส แล้วก็ทำงานทุกอย่างตามกำลังความสามารถของตัวเอง งานจะราบรื่นครับ ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนชีวิตรักสดใส หากคนที่แต่งงานแล้วชีวิตคู่ก็จะสำเร็จไปด้วยดีครับ